สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอังคารที่ สาม กันยา สองห้าหกเจ็ด นะครับ คลิปนี้อัดสดเหมือนเดิมนะครับ จากทางเพจบ้านดนตรีคีย์บอร์ด คนรักดนตรี Channel วันนี้นำเอา Yamaha PSR สองพันหนึ่ง นะครับผมรุ่นดัง ในอดีตนะครับผมตัวนี้นะครับ สมัยก่อนนี่ราคามันจะอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น กว่านะครับผมรุ่นดังในอดีตนะครับ ก็ ริ้วรอยก็จะมีบ้างนะครับ แต่โดยรวมแล้วก็สวยครับตัวนี้นะครับ ตามสภาพการใช้งานนะครับ รุ่นนี้ออกมาเนี่ยน่าจะประมาณปี สองพันสิบ นะครับ ก็ อยู่สภาพนี้ถือว่าสวยงามแล้วนะครับนี่ครับ ปุ่มกดอะไรทุกอย่างดีหมดนะครับผม ปุ่มกดอะไรทุกอย่างดีหมดแล้วก็ทางร้านก็ได้เปลี่ยนจาก ดิสเกตเป็น ยู เอส บี ให้แล้วนะครับนี่ครับ ดิสเกตเป็น ยู เอส บี นะครับใช้งานง่ายสะดวกนะครับผม อ่าเดี๋ยวเปิดให้ดูเลยนะครับเปิดปุ๊บนี่ จอสดใสนะครับ นี่ครับจอสดใสนะฮะ อ่าแล้วก็ปรับ contrast ได้ในมุมนี้นะครับ อ่าจะให้เข้มให้บางให้หนานี่นะครับได้หมดนะครับจอ จอสดใสอยู่นะครับผม ใช้งานได้ดีครับยกเว้นอย่างเดียว คือระบบไมค์นะครับ ระบบไมค์เหมือนสัญญาณไม่มานะครับ ผมขี้เกียจจะไปรื้อบอร์ดดูนะครับผมน่าจะ ตัวสัญญาณสายไฟหรือบางอย่างมันอาจจะ ขัดข้องไม่มานะครับ หรืออาจจะเป็นที่ชิป ไอ ซี ตัวควบคุมไมค์นะครับผม ก็เลยขายตามสภาพไปเลยนะครับ ขายตามสภาพไปเลยนะครับคิดซะว่ามันเป็น พี เอส อาร์ พันห้า ไปแล้วกันนะครับ <laughs> นะครับแต่ทุกอย่างอย่างอื่นดีหมดครับดีหมดนะครับผมใช้งานง่ายสะดวกเสียงดีนะครับ ลงจังหวะไทยเสียงแต่งให้ครบหมดแล้วนะครับผม ใครสนใจกิ้งก้างมาเลยนะครับ ในราคาหมื่นต้นๆนิดๆครับนี่ครับเสียงดีเลยครับผม นี่ครับ เสียงดีครับผม พร้อมแฟลชไดรฟ์ ยู เอส บี นะครับ จังหวะแถมไปด้วยนะครับผม เสียบเล่นได้เลยทันทีนะครับเสียบเล่นได้เลยนะครับผม นี่ครับจะเสียบเข้านี่นะครับ อึ๊บนี่นะครับ แล้วก็มีดีด้วยนะครับมีให้ไปนะครับผมนี่ นี่ครับจังหวะมีเยอะแยะมากมายนะครับ จังหวะมีเยอะแยะมากมายให้เล่นเลยนะครับ อ่า ครับมี ครับมีหลายเสียงนะครับผมลงเสียงแต่งและจังหวะให้ครบเรียบร้อยหมดนะครับ แล้วก็มีกระเป๋าไปด้วยนะครับ กระเป๋ายังสภาพดีๆสวยๆอยู่นะครับสำหรับ Yamaha PSR สองพันหนึ่งร้อย ตัวนี้นะครับ โดยรวมก็สวยดีสวยงามนะครับผมเอาไปใช้เล่นใช้ฝึกได้เลยจ้า ขึ้นเวทีก็ได้จ้า นะครับ ผมบอกเลยว่าสุดยอดนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ คีย์ก็ยังขาวๆอยู่เลยนะครับอ่าปกติยามาฮ่าเนี่ยถ้าเป็นสิบปีขึ้นไปเนี่ย คีย์มันอาจจะเหลืองๆนะฮะแต่ตัวนี้ยังคีย์ขาวอยู่นะครับแล้วก็เก็บรักษาดีนะครับ สนใจกิ้งกลางมาครับ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง สอง ห้า แปด สี่ เก้า นะครับ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง สอง ห้า แปด สี่ เก้า นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สอง เจ็ด ห้า นะครับผม ดีกว่าไปใช้รุ่น E นะครับ เสียงดีเพราะว่าหนึ่งเคาะจังหวะได้แก้ไขได้อะไรได้หลายอย่างนะครับ ออปชั่นนี่เท่ารุ่นใหญ่นะครับผม อ่าแค่ว่าไมค์เปิดไม่ดังนะครับถ้าไปเช็คระบบเอานะครับ หาช่างเก่งๆเช็คระบบเอาก็น่าจะฟุกได้ขึ้นมาอย่างดีแน่นอน นะครับ เพราะว่าตอนมาใหม่ๆเนี่ยผมลอง test ดูมันติด แต่ทีนี้พอผมไปเปลี่ยนเป็น ยู เอส บี แล้ว ไม่รู้ว่ามันไปโดนตัวไหนนะครับ แต่จริงๆก็ไม่ได้ไปรื้อบอร์ดมันนะ นะครับ ไม่น่าจะเกี่ยวกันนะครับผมว่ามันน่าจะมีบางอย่างที่มันหมดอายุของมัน หรือว่ามันมันอาจจะหลุดนะครับ ผมก็เช็คหมดแล้วนะครับ ก็เลยขี้เกียจรื้อบอร์ดนะครับ ก็เลยขายไปตามสภาพเลยนะครับผม อ่า นะครับ ใครสนใจกิ้งก้างมาครับ ราคาหมื่นต้นๆเท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าสภาพดีๆก็หมื่นหกหมื่นเจ็ดนะครับบอกกันตรงๆนะครับ อันนี้หมื่นต้นๆนะครับถือว่าเป็นค่า rebate การไปซ่อมแซมระบบไมค์แค่นั้นเองครับ ทุกอย่างก็ใช้งานได้ดีหมดนะครับผมนะครับ สภาพสวยน่าใช้น่าเล่น ดีกว่าไปซื้อรุ่น E นะครับ ราคาเท่า อี สี่ หก สาม เลยนะฮะ อ่า อี สี่ หก สาม ก็เสียบไมค์ไม่ได้นะครับ อ่า แต่ผมบอกว่าตัวนี้เสียงดีกว่าเยอะครับ ลูกเล่นอะไรก็เยอะกว่านะครับ นี่ครับ สี่ variation สาม ending สาม intro นะครับ เหมือนรุ่นใหญ่ทุกอย่างครับ sync start sync stop ทุกอย่างแบ่งแยกปุ่มและคอมมาให้หมด มี multipad ด้วยนะครับ เสียงประสาน one touch setting ก็มีนะฮะซึ่งรุ่นเล็กมันไม่มีนะครับ รุ่นเล็กมันไม่มีนะครับ เล่น MIDI ได้สดๆนะครับ ผ่านตรงนี้ได้เลยนะครับ สิบหก track แก้ไขได้นะครับ ทุกอย่าง นี่ครับเป็นต้นแบบของไทรอสนะฮะ ผมบอกได้เลยครับว่าสวยครับจอยังดีอยู่นะครับ สภาพโดยรวมยังดีนะครับผมมีริ้วรอยบ้างเล็กๆน้อยๆครับ ตามอายุงาน แต่ถ้าใครอยากเอาไปใช้นี่ คุ้มค่าแน่นอนครับผมยามาฮ่ามันทนอยู่แล้วครับอะไรเรามีครบหมด ครับสนใจก็กิ้งกลางมาครับ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง สอง ห้า แปด สี่ เก้า ครับ Yamaha PSR สองพันหนึ่ง บ้านดนตรีคีย์บอร์ด คนรักดนตรีคลิปนี้ขอสวัสดีครับ อัดสดเหมือนเดิมครับ ขอโทษขออภัยนะครับ ถ้าเกิดมีเสียงแทรกนะครับผม แต่เสียงของเขานี่ดีแน่นอนครับ ขอบคุณครับ